สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่ปีเก่าผ่านไปนะคะ ปีใหม่ก้าวเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกันนะคะ ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Cloud One Life นะคะ กลุ่มปิด หรือจะเป็นในส่วนของ YouTube นะคะ ช่อง Madam Grace Story นะคะ ก็หลายคนนะ มีข้อสงสัย มีปัญหา แล้วก็หลังจากที่เจออะไรมานะ หลังจากที่ปีเก่าผ่านไปแล้วหลายคนก็เราเห็นเนาะชีวิตของทุกคนนะคะ เขาก็จะมาบ่นนะคะว่าเอ้ยเศรษฐกิจแบบนี้ทำอะไรยากเย็น บางคนก็แบบเตรียมจะโดน lay off นะคะ บางคนก็บอกแม้กระทั่งในอดีตอะ เอ่อ การงานนะดูมั่นคงมากๆเลย แต่ในปัจจุบันกลับไม่ใช่นะคะ วันนี้หลายคนในอดีตเนาะ เช่นวันนี้ก็ทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับธุรกิจคาวันนะคะ แล้วก็สร้างทีมเติบโตมากมายไปหลายประเทศแล้วนะคะ แล้วก็รายได้ หก หลัก เจ็ด หลักนะคะ บางท่าน แปด หลัก เก้า หลัก สิบ หลักนะคะ ในระยะเวลาอันสั้นนะคะ ในที่นี้คือหลักเดือนเนาะ หลักปีต้นๆ อย่างเงี้ยนะคะ หลายคนมาบ่นให้ฟังว่า ยอดขายไม่ดี ยอดขายตกนะคะ บางบริษัทเนี่ย อ่า อย่างเช่นบริษัทนะคะ เกี่ยวกับสายการบินสีม่วงอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะไปรอดไม่รอดแหละนะคะ วันนี้อย่า วันนี้เกดก็อยากออกมาให้กำลังใจเนาะ แล้วก็อยากจะมาบอกว่าวันนี้ความลับมันไม่ได้มีอยู่ในโลกเลยนะคะ วันนี้ถ้าเราทำงานคนเดียวนะคะ เราจะได้รับค่าแรงคนเดียว จากการที่เราทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวันเนาะ บางคน สิบ ชั่วโมงต่อวันนะคะ แต่ต่อจากนี้ไปนะคะ ถ้าคุณได้รู้จักกับธุรกิจที่อยู่ในโลกออนไลน์นะคะ ธุรกิจที่มันย่นย่อระยะทาง ย่นย่อระยะการเวลาที่เราใช้ในแต่ละวันนะคะ คุณจะรู้ได้เลยว่าวันนี้ค่ะ ธุรกิจอะในโหมดของคำว่า Network นะคะ Marketing อะค่อนข้างมาแรงนะคะ วันนี้ลองไปดูนะคะ หลายๆธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับ Network Marketing นะคะ เราจะมีต้นทุนนะคะ ต้นทุนในการประกอบการอะน้อยมากๆเลยนะคะ แต่นะคะ ผลกำไรหรือผลตอบแทนนะ สูงมากๆ วันนี้เกดเห็นผู้หญิงคนนึงเนาะ เมื่อวานเกดก็ได้เอามาแชร์นะคะ เกดเห็นแล้วเกด inspire นะคะ เกดอยากให้ทุกคนอะ เอิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ รีบตั้งตัวเนาะ วันเนี้ย วันเนี้ย สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หรือปี หกสี่ เนี่ย หลายคนยังตั้งตัวไม่ได้เลย หลายคนยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเลย หลายคนยังหาเวไม่ได้เลยนะคะ หลายคนยังคงที่จะให้คนอื่นสั่งการอยู่เลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณ ต้องสั่งการตัวคุณเองได้แล้วค่ะ ในโลกปัจจุบันนะคะ อย่าให้คนอื่นมาครอบงำนะคะ หรือสั่งการคุณ คุณต้องเป็นคนที่สั่งการตัวคุณเองนะคะ วันนี้ทั้งชีวิตเราทำในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบ ทำในสิ่งที่เราอึดอัด ทำในสิ่งที่ เป็นความต้องการของคนอื่นมานานมากพอแล้วนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันว่าวันนี้ใช่ค่ะ <laughs> ปลาเร็วกินปลาทุกตัวใช่ไหมวันนี้ถ้าเรานะคะ ถ้าเรามัวไปทำแต่สิ่งที่คนอื่นเขาชอบนะคะ มันจะกัดกินนะ กัดกินหัวใจตัวเองนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ดร.นมลนะคะ วันนี้มันจะกัดกินหัวใจจนเราอ่ะไม่มีสมองที่จะ create งานของเราแล้วนะคะ มันแบบสูญเสียทั้งพลังงานเนาะ ทำงานทั้งวันอ่ะ แปดชั่วโมงถึงสิบชั่วโมง สูญเสียพลังงานไปละ เวลาที่สูญเสียพลังงานหัวสมองมันไม่ fresh แล้วค่ะ มันจะเอาที่ไหนมาคิดล่ะคะ เรื่องสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนน่ะ จับต้องนะคะ จับตามองดีๆในธุรกิจคาววัน วันนี้หลายคนก็จะบอกว่า เฮ้ย แล้วฉันมาทีหลังฉันจะทันไหม แล้วฉันมาตอนนี้มันจะสายไปไหมนะคะ คำตอบเหล่านี้นะคะ จะบอกว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ เศรษฐศาสตร์แพลตฟอร์มยิ่งคนนะคะ ต้องการซื้อต้องการขายมากนะคะ เขาเรียกอะไร ผู้บริโภคก็จะยิ่งมากนะคะเกจะพูดคำนี้ซ้ำๆนะคะ เศรษฐศาสตร์ เศรษฐเศรษฐศาสตร์แพลตฟอร์มนะ อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจเลยนะคะ วันนี้ทำไม iPhone สิบเอ็ด ออกมายังไม่ทันไร iPhone สิบสอง ออกมาแล้วทำไมยังขายดีอยู่นะคะ เพราะคนมีความต้องการนะคะ สิ่งที่มันจะอำนวยความสะดวกนะคะ สิ่งที่มันจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือทำให้เราเนี่ยทำธุรกิจไปได้นะคะ เมื่อวานเกก็ไปดูรีวิวเนาะ จนรีวิวสั้นๆ แค่ประมาณ สิบเอ็ด นาที เกอยากได้ iPhone สิบเอ็ด ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าเออเนาะ มันจับต้องได้มันใช้ได้จริงนะคะ มันเอาไปใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำคลิปตัดต่อ การทำวิดีโอ การทำคอนเทนต์ คือสิ่งเหล่านี้ล้วนเอามาทำงานนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเอามาเพื่อโก้หรูอะไรเงี้ย ไม่ ไม่นะคะ อ่า เอามาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เอามาเพื่อใช้ในการทำงานเนาะ มันจะย่นย่อเครื่องมือเครื่องไม้ ย่นย่อคอสของเรา ย่นย่อต้นทุนหลายๆอย่าง เราไม่ต้องไปซื้อกล้องแล้วมันใช้ยากนะคะ เราก็ใช้แค่มือถือเครื่องเดียวในการทำคลิปวิดีโอนะคะ ในการแต่งแต่งรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในการทำคอนเทนต์ต่างๆ อันนี้ก็คือนอกเรื่องนะคะ กลับมากลับมากลับมาที่ธุรกิจคาวานบ้างนะคะ วันนี้หลายคนน่ะยังอยู่ในโลกอดีตนะคะ ยังชอบกับการ มีสินค้าจับต้องได้นะคะ แต่ลืมไปว่านะคะ สินค้าเหล่านั้นล้วนแต่สร้างต้นทุนให้คุณทั้งสิ้นเลยนะคะ อย่างเช่น วันนี้หลายคนนะ ก็บอกว่า อ่ะ สินค้าตัวนี้ดี สมมติกาแฟ อ่ะ กาแฟขายง่าย ต้นทุน ต่ำราคาขายต่ำนะคะ แล้วกำไรล่ะกำไรก็ต่ำไม่ต้องแปลกใจนะคะ บางคนน่ะขายสินค้าชิ้นหนึ่งห้าบาทสิบบาท แล้วเมื่อไหร่เราจะรวยล่ะคะ วันนี้เราต้องการทำงานเสร็จไหมนะคะ เสร็จในที่นี้หมายความว่าเราหยุดทำแล้วรายได้เราไม่หยุดนะคะ นั่นก็คือความหมายของ passive income นั่นเองนะคะ วันนี้ธุรกิจคาววันเป็น passive ใน massive นะ เกตบอกเลย passive ใน massive หมายความว่ายังไงนะคะ ถ้าคุณไปเจาะนะคะ แล้วก็ไปผ่าแผนธุรกิจดีๆ คุณจะรู้เลยว่าธุรกิจนี้สามารถหยุดทำและมีรายได้ ต่อเนื่องยาวนานแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ วันนี้แค่แผนธุรกิจข้อหนึ่งนะคะ เรียกว่า residual income bonus นะคะ ก็คือเงินเดือนประจำตอนที่คุณขึ้นตำแหน่งแล้วนะคะ ไม่ว่าวันนี้ลูกทีมคุณจะล้มหายตายจากนะคะ จากธุรกิจนี้ไปแล้วก็ตามเหลือคุณคนเดียว แต่ตำแหน่งคุณยังอยู่เนอะไหมคะ เหมือนวันนี้เราเกษียณอายุอะเราได้เงินค่าบำเหน็จบำนาญใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยวกับใครเลย สวัสดีค่ะนะคะจินนี่นะคะ สวัสดีหลายๆท่านนะคะ วันนี้ <laughs> สวยสัง สวยขลัง <laughs> สวยแบบมีมนต์ขลังนะ วันนี้ธุรกิจแค่เกตเห็นตอนแรกนะ เกตบอกเลยใครมาทำธุรกิจคาววันที่นี่นะ คุณจะ เขาเรียกว่าอะไร นอนตายตาหลับ เพราะว่ายิ่งถ้าคุณประสบความสำเร็จและขึ้นตำแหน่งเมื่อไหร่นะคะ คือคุณจบแล้วนะคะ คุณไม่ต้องไปรับราชการก็ได้นะคะ วันนี้หลายคนทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่ๆ สร้างรายได้ให้เขายกตัวอย่างนะคะ เรื่องเล่าของเพื่อนเกตนะคะ เป็นเซลล์ขายรถสปอร์ต อ่า ต่อปีนะคะ หลักพันล้านนะคะ แต่ค่าคอมมิชชั่นนิดเดียว แปลว่าอะไร คุณได้รายได้จ่ายครั้งเดียว ซึ่งถ้าคนที่บริหารเงินไม่เป็นอาจจะใช้เงินแล้วหมดไป แต่ถ้าคนบริหารเงินดีๆ อาจจะไปต่อยอดและงอกเงยได้นะคะ แต่คราววันนะคะ แบ่งให้คุณบริหารเงินให้คุณพร้อมเลยนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ เป็นเงินสด cash out ออกมาใช้เลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น asset ให้คุณในอนาคตนะคะ และ รายได้ข้อที่ห้า residual income ยังไม่จบนะคะ รายได้จากค่าเงินเดือนประจำตำแหน่งนะคะ หลายคนนะทำงานเนาะอาจจะมีรถประจำตำแหน่ง บ้านประจำตำแหน่งนะคะ นู่นนี่นั่นประจำตำแหน่ง แต่เวลาที่คุณออกจากบริษัทแล้วเขาเอาคืนหมดเลยนะคะ ไอะไรที่ประจำตำแหน่ง แต่คราววันนะคะ คุณได้เงินเดือนประจำตำแหน่งไปเรื่อยๆ วันนี้นะคะ แค่คุณสร้างทีมนะคะ ให้ประสบความสำเร็จ ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนนะคะ ให้เขา มีอาชีพ ให้เขายืนด้วยขาของเขาได้ ให้เขาแข็งแรงนะคะ ทั้งสองข้างเมื่อไหร่นะ คุณนะคะ เตรียมขึ้นนะคะ รายได้ของคุณอะ <coughs> ขึ้นไปเรื่อยๆ เงินเดือนของคุณขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แถมยังไม่พอรายได้ที่นี่นะคะ เกตบอกเลยว่า มันมหาศาลมากๆเลยอะนะคะ หลายคนบอกว่าเฮ้ยเธอไปทำงานอะไรได้ของเกตเปิดเลยนะคะ โดยเฉลี่ยนะทุกคนไม่ไม่อุบเนาะโดยเฉลี่ยเกตทำมาที่นี่ห้าเดือนเต็มๆนะคะ นับจากวันที่ลงมือทำนะ ไม่นับจากวันที่สมัครนะ นับจากวันที่ลงมือทำในยุคโควิดด้วยนะทุกคน และต้นทุนมีครั้งเดียวนะคะ จ่ายครั้งเดียวนะคะ ไม่ซื้อซ้ำไม่สต็อกของไม่อะไรนะคะ เฉลี่ยต่อเดือนเกตได้ประมาณหกหลักนะคะ ก็คือหกหน่วยสิบร้อยพันหมื่น แสนนะคะ เฉลี่ยต่อเดือนหกหลัก เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้อยาก ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเอารายได้มาล่อนะ แต่วันนี้เราทำงานเพราะรายได้ไม่ใช่หรอ เวลาที่คุณไปกรอกใบสมัครเขาให้คุณเรียกร้องเงินเดือนไม่ใช่หรอ คุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ เงินเดือนสามารถต่อรองคุยกันได้ใช่ไหม วันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าศักยภาพเราเท่านี้ เราต้องการเงินเดือนเท่านี้ เราเขียนไป เขาจะให้ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะมาโน้มน้าวเราเองอีกทีนึง อ่ะ เขาก็จะบอกว่าขอผ่านโปรได้ไหม แล้วค่อยได้เงินเดือนนี้ ถูกต้องไหมคะ หลายคนก็ยอม เออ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 ทำไปทำไป เกตเคยยอม ใช่ไหม เคยได้หลักได้หลักหกหลัก เคยยอมไปได้แบบ แค่ ห้าหลักอย่างเงี้ยนะคะ ห้าหลักต้นๆทุกคน แต่ถามว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะคะ แต่ถ้าอยู่ในเมืองนะคะ ห้าหลักต้นๆอยู่ไม่ได้ค่ะ อย่างน้อยคุณต้องห้าหลักกลางๆแล้วนะคะ คุณถึงจะอยู่ได้ เพราะวันนี้ค่ะ หลายคนมีค่าใช้จ่ายที่มัน fix cost อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่ารถค่าลูก ค่านู่นค่านี่ ค่าไฟค่าน้ำค่าโทรศัพท์ ค่าแต่งตัวจิปาถะนะคะ แต่วันนี้นะคะ คราววัน <laughs> ไม่มีค่าอะไรเลยนะคะ ในชีวิตเรามีค่าอยู่แล้วนะคะ มีเป็นผู้หญิงมีค่าเนาะ ค่าเยอะมาก แต่วันนี้รายได้ที่เนี่ยมันมากเลยนะ แล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นอย่าง เขาเรียกว่าอะไรอะค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยของคนรายได้ที่นี่คือหกหลักขึ้นไปในระยะเวลาอันสั้น บางคนหนึ่งเดือน บางคนสองเดือน บางคนสามเดือน บางคนสี่เดือน บางคนห้าเดือนนะคะ แล้วแต่ ใครจะมองเห็นธุรกิจ โอ้โห อยากได้เงินเดือนสิบล้าน จินนี่ได้แน่นอนนะคะ ปีหน้า ถ้าจินนี่ยังคงทำงานอย่างนี้นะคะ วันนี้ <coughs> ออนไลน์นะคะ ออนไลน์ในยุคเริ่มต้นนะคะ มันจะเป็น step นี้ มันจะเป็นเหมือนกราฟนะคะ กราฟที่ยึกยือยึกยือนะคะ วันนี้เราอยู่ในธุรกิจที่ระดมคนค่ะ เราไม่ได้อยู่ในยุคธุรกิจที่ระดมเงินนะคะ มันหมดยุคแล้วนะคะ โควิดจะไปเอาเงินที่ไหนมาระดมนะคะ แล้วมันไม่ใช่แบบว่าเอาเงินนะคะ ระดมมาแล้วแช่เงินไว้ตรงนั้นแล้วเงินจะงอกเงย ไม่ใช่นะคะ ที่นี่เปรียบเสมือนกับการทำแฟรนไชส์นะคะ หมายความว่ายังไงคะคุณเกต ก็ซื้อธุรกิจซื้อแฟรนไชส์และเอาแฟรนไชส์นี้ไปขยายและบอกต่อค่ะ ขยายเพื่อให้ธุรกิจเรามั่นคงแข็งแรงถาวรนะคะ บอกต่อไปเรื่อยๆ พอเราทำได้แบบนี้ เราบอกต่อบอกเคล็ดลับในการทำงาน ซึ่งไม่มีอะไรมากเลยค่ะที่เนี่ยเข้าใจว่าบริษัท ขายอะไร และเราขายอะไร แล้วขายไอเดียค่ะ เราขายโปรเจกต์ โปรเจกต์ที่ว่าก็คืออะไรนะคะ วันนี้เคยเห็น speech ของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กไหมคะ เมื่อวานเกดเพิ่งดู speech ของเขานะคะ ย้อนหลังกลับไป สิ่งที่เขาตั้งใจทำในมหาวิทยาลัย คือตั้งใจ พาให้คนนะคะ เชื่อมโยงเครือข่ายผู้คนให้เจอกันนะคะ ระหว่างที่เขาทำไปนะคะ มีบริษัทที่จะซื้อธุรกิจของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กหลักหมื่นล้านเลยนะ แต่เขาบอกเขาไม่ขาย เขาจะระดมนะคะ คนน่ะให้มาเชื่อมโยงกันให้มากที่สุดในโลกใบนี้ เห็นไอเดียของเด็กหนุ่มวัยแค่แบบ ตอนนี้น่าจะประมาณ สามสิบ ต้นๆเนาะ ยี่สิบ ต้น ยี่สิบ ปลายๆหรือ สามสิบ ต้นๆประมาณนี้นะคะ เห็น mindset ของเขาไหมคะ วันนี้เงินก็ซื้อบริษัทเขาไม่ได้นะคะ เพราะเขาเห็น valuable ในอนาคตเรียบร้อยแล้ว เช่นกันค่ะ วันนี้คุณเห็นอะไรใน Crowd วันไหมคะ Crowd วันคือธุรกิจที่วันที่พี่มาร์คเริ่มต้นนะคะ หนึ่งเดือน อ่ะ หนึ่งปีเลย ถ้าเทียบกันนะคะ ตาม ตามไทม์ไลน์เลย หนึ่งปีเท่ากัน หรือ สองปีเท่ากัน Crowd วันระดมคนได้ถึง ยี่สิบสอง ล้าน user นะคะ อย่างเงี้ยไม่ถือว่าเป็นสตาร์ทอัพแล้วนะคะ อย่างเงี้ยถือว่าเป็น big project แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่ามันแบบ ถ้าวันนี้ลองมองย้อนกลับไปนะ ถ้าธุรกิจเนี้ยมีผลประกอบการที่ไม่ดี ถามหน่อยค่ะว่าเราจะมีคนเข้ามาทำธุรกิจนะคะ หรือเข้ามาขยายแฟรนไชส์เยอะขนาดนี้ไหมคะ อ่ะ มองกลับไปนะคะ ถ้า รายได้ไม่ดีนะคะ จ่ายให้นักธุรกิจไม่ได้ นักธุรกิจจะยังคงอยู่กับธุรกิจแบบนี้ไหมคะ อ่ะ คิดกลับไปคิดกลับมานะ คนยิ่งเยอะ รายได้ยิ่งเยอะ รายได้ยิ่งเยอะ คนยิ่งเยอะ เท่านั้นเองค่ะ make sense นะคะ รายได้ยิ่งเยอะมาจากไหน ต้นทุนสินค้าที่น้อย รายได้จะเยอะ ถูกต้องไหมคะ อะไรก็แล้วแต่ที่ต้นทุนต่ำ รายได้สูงอยู่แล้วค่ะ แล้ววันนี้ถามว่าต้นทุนต่ำ รายได้สูงนะคะ แล้วเขาเรียกว่า high returns แต่ low risk นะคะ ความเสี่ยงต่ำ รายได้สูง เพิ่งเคยเห็นแบบนี้ใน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 โลกนะคะ เพราะว่าเกดอยู่กับการเงินมาก่อนนะคะ รายได้สูง ความเสี่ยงสูง สมัยก่อนเราจะถูกปลูกฝัง mindset อย่างเงี้ยเนาะ high risk high return ไม่มี low risk high return ไม่มีนะคะ มีแต่ high risk high return แต่ที่นี่มี low risk high return หมายความว่ายังไง เสี่ยงต่ำมากเพราะอะไรนะคะ วันนี้ เริ่มต้นธุรกิจที่นี่นะคะ หลักพันนะคะ พันต้นๆนะคะ ก็คือประมาณ สี่พัน เนาะ เก้าสิบเก้า ยูโร คุณนะคะ แทบไม่เสี่ยงอะไรเลย เพราะแค่ได้รับ Crowd วัน Reward แต้มสะสมเพื่อรับส่วนแบ่งของผลกำไรของบริษัทเนี่ย คุณก็คุ้มแล้วค่ะทุกคน แค่ได้ My GitHub นะคะ แค่ได้ Education Platform นะคะ ในนั้น เจ็ด แพ็กเกจ คุณก็รู้แล้ว เออคุณก็คุ้มแล้วอะค่ะ Mindset สำคัญนะคะ วันนี้หลายๆคนนะเดินทางแบบสเปะสปะ ใช้อารมณ์ขับเคลื่อน ใช้มุมมอง ความคิดในโลกเดิมๆของตัวเองขับเคลื่อนนะคะ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่ยอมพัฒนาไปตามโลก วันนี้เราจะเห็นหลายๆธุรกิจที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแล้ว ล้มหายตายจากไปจากโลกใบนี้เนาะ ใครเคยได้ยินเรื่องของโกดักบ้าง กล้องถ่ายรูป หรือว่าฟิล์มสีโกดัก นะคะ ฟูจิก็ยังเปลี่ยนแปลงนะคะ ใช่ไหม วันนี้อย่างเช่นโนเกีย ใครเคยเห็นโทรศัพท์โนเกีย ใครเคยใช้โทรศัพท์โนเกียบ้าง วันนี้ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตามโลก โลกก็จะกลืนคุณนะคะ โนเกียไม่อยู่แล้วค่ะ อยู่แต่ Apple นะ iPhone ใช่ไหมคะ อยู่แต่ iPhone นะคะ โนเกียหายนะคะ โกดักหาย นั่นหมายความว่ายังไง โลกเปลี่ยน แต่คุณคิดว่าคุณคือเจ้าใหญ่ คุณคือยักษ์ใหญ่ แต่วันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ วันนี้ก็หมด หมดยุคไปแล้วนะคะ สี่พัน ซื้อจุดธุรกิจแน่นอนค่ะ ใช่ ที่นี่นะคะ สี่พัน เราทำอะไรได้ตั้งเยอะนะคะ หรือเราจะทำสิ่งที่ไร้สาระได้ก็ ก็ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะ เกตเปิดใจกับธุรกิจนี้นะคะ เพียงเพราะว่า สี่พัน ในที่นี้สามารถไปสร้างเงินได้ สร้างทรัพย์สินได้ สร้าง asset ได้นะคะ วันนี้ก็ถือว่าคนนะคะ คือ human asset นะ คนเนี่ยคือสร้างยากมากๆแล้วนะคะ แต่ถ้าสร้างเขาได้นะ เขาจะอยู่กับเราไปตลอดกาลเลยค่ะวันนี้ มันจะไม่ได้เคลื่อนย้ายอะไปไหนนะคะ โครงสร้างของธุรกิจมันคงยังอยู่นะ นี่คือความสวยงาม คือเกตชอบมากๆเลยนะคะ คือตามหา บอกได้เลยว่าตามหา passive มาทั้งชีวิตนะคะ วันนี้หาแบบ passive real passive นะ ยังยากแล้วนะคะ หลายคนบอกว่าไปสร้างอพาร์ตเมนต์ดิ ไปสร้างหอพักสิ ถามหน่อยว่า real passive ป่ะ ทุกๆสิบปี บางที่ไม่ถึงสิบปีด้วยซ้ำ คุณยังต้อง renovate เลยนะคะ renovate บางที่นะอ่ะล่าสุดไปนอนโรงแรมที่หนึ่งมานะคะ ต่างจังหวัดนะคะ โอ้โหนะ ไม่อยากจะเซตนะคะ คือ มัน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  การการทำธุรกิจแบบนี้มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะ service mind ด้วยเนาะมันเป็นเรื่องของ service อะสำคัญนะคะ วันนั้นคือห้องน้ำอะค่ะ ห้องน้ำมันอืดถึงเต็ม รู้ไหมคะเขา service เราด้วยยังไง เขาเอาที่ปั๊มมาไว้ให้เราหน้าห้องน้ำ หน้าห้องไม่ใช่หน้าห้องน้ำ คือแบบโอ้โห นี่ควรจะนอนต่อหรือควรจะย้ายออกนะคะ แล้วไม่ใช่จะแบบ ไม่ใช่แบบราคาขี้เหร่อะคือละร้อยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ มันก็คือ standard ของต่างจังหวัดทั่วไปอะเนาะเราก็เลยบอกว่าโอ้โหที่นอนเนี่ยเปิดขึ้นมาปุ๊บนะคะ มีเส้นผมและแมลง <laughs> อยู่ด้วยไม่ใช่เส้นผมเราเนาะเพราะเราเพิ่งจะไปเช็คอินอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บริเวณนั้นคือผ้าเช็ดเท้าคือเช็ดเท้าไม่ได้เลยนะคะ มันมันสกปรกมากนะคะ แต่ก็ก็เกรงใจนะคะ คนที่พาไปพักก็ก็เลยไม่อยากจะ จะวีนเท่าไหร่นะ จริงๆมันต้อง recommend เนาะ มันไม่ใช่วีนนะคะ จริงๆมันต้องแบบติเพื่อก่อเขาจะได้พัฒนานะคะ เพราะอย่างเงี้ยแล้วนะคะ มันจะเกิดการบอกต่อ gossip comment โลกนี้นะ มันเป็นโลกออนไลน์ ถ้าคุณทำรีวิวไปนะคะ จะไม่มีใครมาพักที่นี่เลยนะคะ แต่เกดก็ไม่ได้ทำนะ ก็แค่ไม่ไปพักอีกนะคะ แค่นั้นเอง วันนี้คือกำลังจะบอกว่ามันเร็วมากเลยข่าวสารในออนไลน์นะคะ ธุรกิจก็เช่นกันนะคะ วันนี้ Crowd One ทำไมถึงพูดถึง Crowd One นะคะ วันนี้เจาะจงและตั้งใจมาก เพราะ Crowd One มันอยู่ในธุรกิจขายตรงนะคะ โลกที่ติดอันดับ Alexa Ranking วันนี้ข้อมูลตรวจสอบได้นะคะ Alexa Ranking นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่จัดอันดับบริษัทขายตรงน้ำดีนะคะ วันนี้บริษัท Crowd One น่ะขึ้นอยู่อันดับหนึ่งมายาวนานมากเลยนะคะ Crowd One เข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่เดือนกุมภานะคะ แต่นะคะจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยครบรอบสองปีแล้วนะคะ สองปีนะคะ มีคนที่ได้รายได้สูงสุดจากที่นี่ต่อเดือนเฉลี่ยแล้วนะคะ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท คือแบบ Amazing มาก Amazing ใช่ไหมคะ เกดเคยทำธุรกิจ Amway มาในอดีต เกดยังไม่เคยเห็นผู้นำได้รายได้หลักพันล้านต่อเดือนเลยนะคะ แต่ถ้าจะได้นี่คือหูฉีกมากนะคะ เขาต้องรักษายอดติดต่อต่อเนื่องกันสามเดือนติดในหนึ่งปีนะคะ ต้อง qualify ให้ตัวเองขึ้นตำแหน่งอะค่ะ ในการขึ้นตำแหน่งก็คือต้องรักษายอด ต้องซื้อสินค้านะคะ เพราะว่าสินค้ามันเป็นสินค้าที่ใช้แล้วหมดไปใช่ไหมคะ ต้องซื้อซ้ำ อันนั้นคือเศรษฐศาสตร์ยุคเก่า แต่ตอนนี้นะคะ สินค้าของ Crowd One ใช้แล้วไม่หมดไปค่ะ ไม่ต้องซื้อซ้ำค่ะ ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ค่ะ ไม่บังคับซื้อค่ะ การขึ้นตำแหน่งก็ไม่ต้องรักษายอดนะคะ วันนี้ยอดถึงเมื่อไหร่ อยู่ตำแหน่งที่ห้าสมมุติ ยกตัวอย่างมีสิบตำแหน่ง อยู่ตำแหน่งที่ห้า เดือนไหนนะคะ ยอดมาใหม่ ยอดจับคู่กันได้เท่าไหร่นะคะ สูงสุดถึงสี่เท่า จับคู่กันแล้วก็บวกกันนะคะ ตำแหน่งเพิ่มขึ้น เพิ่มแล้วเพิ่มเลย ไม่มีการแบบ เฮ้ย เดือนนี้คุณจะต้องไปนับหนึ่งใหม่ ไม่มีนะคะ เกดเพิ่งเห็นความสวยงามของที่นี่ รายได้ก็แบบสวยงามจ่าย real time นะคะ หลายคนน่ะทำงานหนึ่งถึงสามสิบ ไปได้รับรายได้วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเดือนถัดไป บางคนทำงานหนึ่งถึงสามสิบนะคะ ไปได้รับอีกสองเดือนผ่านไปนะคะ แต่ที่นี่ไม่ใช่นะคะ ที่นี่คุณสามารถเบิกถอนเงินได้ทุกวัน แล้วแต่คุณเลยนะคะ แล้วแต่รอบของคุณว่าอันไหนจะถึงก่อนนะคะ รอบมันก็จะมีนะคะ บอกเลยว่ากี่วันนะคะ สองวีคนะคะ สามวีค สี่วีค แล้วแต่นะคะ หรือเราจะถอนนะคะ เป็นรหัสของขวัญก็ได้ รับเงินทันทีแบบนี้นะคะ คือเกดมองว่าสะดวกสบาย แล้วก็สามารถทำออนไลน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในธุรกิจ Crowd One ตอนที่เกดเริ่มต้นนะคะ เกดอยู่บ้านกับร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟนี่คือ ถ้าอยู่บ้านเราจะนอนหลับใช่ไหม ถ้าอยู่ร้านกาแฟเราจะไปหา inspire ไปหากาแฟดื่มนะคะ วันนี้ก็มาเนี่ยมา check in ที่ที่ที่ร้านนี้อีกแล้วนะคะ มาซื้อแก้วนะคะ เพราะว่าสามีไม่อยู่นะ สามีไม่ให้ซื้อละ ซื้อจริงซื้อจังเลยนะคะ เป็นอะไรไม่รู้กับแก้วเนี่ยนะคะ ชอบสะสมอ่ะเสร็จปุ๊บ พวกเราอ่ะทำงานที่ไหนก็ได้โดยที่เราใช้แค่อินเทอร์เน็ตนะคะ วันนี้การ แนะนำบอกต่อก็สามารถส่งลิงก์ได้นะคะแล้ววันนี้การให้ข้อมูลความรู้นะคะเราก็มีกลุ่มปิดให้นะคะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะคะ Conference นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook กลุ่มปิดไม่ว่าจะเป็น Zoom นะคะเราสามารถย่อโลกเนี้ยเข้ามาไว้ในมือเรานะคะง่ายนิดเดียวนะคะ คนที่ให้ความรู้ก็ไม่ใช่ใครก็พวกเรานี่แหละนะคะคนที่ทำจริงได้จริงแล้วมาส่งต่อบอกจริงนะคะอย่างน้องเจนนี่เนาะน้องเจนนี่อยู่ ทั้งภาคเหนือแล้วก็อยู่ทั้งภาคอีสานนะคะถ้าใครใกล้นะคะก็ไปติดต่อน้องเจนนี่เนาะภูเก็ต ที่ไหนอีกอะเชียงรายนะคะเรามีแบบภาคอีสานเยอะแยะไปหมดต่างประเทศเราก็มีนะคะสวีเดนนะคะเยอรมันอเมริกานะคะที่ไหนอีกที่ที่มีทีมเราอะเยอะแยะมากเลยนะคะวันนี้คือเกตไม่จะไม่รู้ทุก คนนะว่าทีมงานเกตอยู่ที่ไหนบ้างนะคะภาคใต้ภูเก็ตกระบี่นะคะที่ไหนอีกอะนะคะมีน่านมีพะเยามีแพร่มีร้อยเอ็ดนะคะ หลายคนอยู่ที่ใกล้ที่ไหนให้ไป plug in กับทีมงานเกตได้เลยที่นั่นนะคะวันนี้ตามคนที่เขามีความรู้ตามคนที่เขาได้รายได้จริงนะคะเขาจะพาเราไปรับรายได้เหมือนกันนะคะวันนี้ถ้าเดินตามคนนะคะก็เลือกนิดนึงเนาะไม่ใช่ว่า เอออยากได้รายได้ตะพึดเลยนะคะดู mindset เขาหน่อยนึงนะคะดูเขาเรียกว่าอะไรจริตทำงานเข้ากันได้ไหมนะคะเพราะว่าวันนี้เราทำงานเราต้องมีการคุยกันเนาะทำงานกับคนต้องใช้คุยการสื่อสารสองทางไม่ใช่สื่อสารอยู่ทางเดียวนะคะแล้วก็ทำงานอยู่คนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบนะคะไม่เอาแบบนั้นนะคะวันนี้เกตโตมาได้เพราะว่าเกตมีทีม support นะคะทีม support ทีมหลังบ้านนะคะวันนี้ความคิดของเราบางทีมันอาจจะไม่ได้แบบ work เสมอไปนะคะวันนี้เราก็ต้องปรึกษาทีมที่เขาได้ผลลัพธ์แล้วนะคะวันนี้เกตก็จะมีทีมงานที่ ให้ความรู้เกตเนาะเขาเป็นรุ่นน้องก็จริงนะแต่รายได้เขาแซงไปเราก็ต้อง respect เขาใช่ไหมคะเพราะเราอยากได้ผลลัพธ์แบบเขาวันนี้ค่าเฉลี่ยของเราจะเป็นเหมือนคนที่เราอยู่ด้วยรายล้อมเราอะค่ะไม่ว่าจะเป็นหนังสือเป็น YouTube นะคะเป็น ผู้แนะนำเรานะคะรายได้เท่าไหร่ล่ะเราอยากจะไป consult เขานะคะเราอยากได้แบบเขาเราอยากได้แบบสิบล้านเราอยากได้แปดล้านเราอยากได้ร้อยล้านเราอยากได้พันหกร้อยล้านหรือเราอยากได้สามหมื่นสองพันล้านอันนี้คือ ผลลัพธ์นะคะผลลัพธ์ปลายทางในคราววันนะคะทุกคนสามารถทำได้เท่าเทียมกันค่ะวันนี้มาก่อนมาหลังไม่สำคัญนะคะวันนี้ก็มีทีมงานข้างล่างที่มีรายได้แซงกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่นะคะมันยังมีรายได้อีกรายได้หนึ่งค่ะเกตเรียกว่าค่าสมองไหลนะ ค่าสมองไหลเกชอบอันนี้นะคะ หรือจะเรียกให้สวยๆ เพราะๆก็คือค่าลิขสิทธิ์ วันนี้เราสอนคนให้เติบโตนะคะ เติบโตเท่าไหร่เรารับด้วยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ เหมือนแฟรนไชส์เลยไหม บนโลกนี้ทุกคนรู้จักแฟรนไชส์อะไรบ้าง วันนี้ก็อยู่ที่ร้านกาแฟอเมซอน อเมซอนก็เป็นแฟรนไชส์นะ ถ้าเรามีผลประกอบการเท่าไหร่เราต้องแบ่งกำไรให้กับเจ้าของแฟรนไชส์ด้วยกันนะคะ ดีไหม วันนี้เรารีบไปขยายแฟรนไชส์กันเถอะค่ะ เพราะว่ายิ่งถ้าเราขยายแฟรนไชส์ไปมากเท่าไหร่ เราได้รับผลกำไรนะคะ net net นะ กำไรหลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะ จากสาขานั้นๆด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้อยากขยายสาขาเยอะหรืออยากขยายสาขาน้อย หลายคนแบบว่าโหยอยากขยายสาขานะ มีแต่นะคะ วันนี้เรามีโรงเรียนให้ค่ะ เราสอนคุณนะคะ จับมือคุณให้เป็น แล้วคุณก็จะได้ผลลัพธ์อย่างที่พวกเราได้นะคะ วันนี้เชื้อเชิญนะคะ ถ้าใครยังมองหางาน ใครยังไม่รู้จะไปทางไหน เฮ้ยพี่เกดมันทำยังไงยากไหม ไม่ยากค่ะ วันนี้ทำอย่างอื่นมาเรียนหนังสือมาบางคนเรียนสายวิทย์มา เกดว่ายากกว่าอีกนะคะ วันนี้แล้ว ทำอย่างอื่นในชีวิตมา มันไม่มีใครที่คานออกมา แล้วทำเป็นหมดทุกอย่างค่ะ วันนี้ แค่คุณเปิดใจเรียนรู้ แค่คุณเปิดโอกาสให้ตัวคุณเอง ที่จะรับรายได้อย่างที่คุณต้องการและปรารถนา รายได้ของคุณต้อง cover ค่าใช้จ่าย ต้อง cover เป้าหมายและความฝันของคุณค่ะ วันนี้หลายคนน่ะทำงานไปเงินเดือนหมื่นห้าอยากมีบ้านหลักราคาหลักห้าล้านเนาะเริ่มต้น อยากมีรถสักราคาคันละล้าน สมมติรถรถญี่ปุ่น วันนี้รถยุโรปบางอย่างบางคันก็ล้านหนึ่งได้นะคะ วันนี้อะตีกลมๆเป้าหมายความฝันนะคะห้าล้านจากบ้านรถหนึ่งล้านนะคะอ่ะมีเงินฝากในธนาคารสักสิบล้าน ทั้งหมดเนี้ยใช้สิบหกล้านสิบหกล้านทุกคนลองถัวเฉลี่ยดูสิคะว่าวันนี้เราอ่ะจะต้องทำมาหากินได้เงินเดือนเท่าไหร่ และเราจะเก็บเงินเท่าไหร่ต่อเดือนนะคะแค่คิดนะเกณฑ์ว่ามันก็ยากแล้วอะค่ะวันนี้ถ้าไม่มีเครื่องมือดีๆถ้าไม่มีทางเลือกดีๆมันรอดยากนะคะวันนี้ต้องหาเครื่องมือนะคะที่มันตอบโจทย์ด้วยนะในยุคโควิด ไม่ใช่ยุคอะไรในยุคโควิดหลายคนบ่นอุบเลยค่ะ ทำมาหากินยากนะคะปีที่แล้วก็เจออะไรกันมาเยอะแยะเยอะแยะลุงลังแล้วนะคะปีนี้อยากจะให้เริ่มคิดถึงค่ะพี่สุมนปีนี้อยากให้เริ่มต้นใหม่ด้วยเครื่องมือใหม่ๆนะคะวันนี้เกดออกมาบอกเพราะว่าเกดได้ผลลัพธ์แล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนอ่ะได้แบบที่เราได้นะคะเพราะว่าวันนี้ให้เท่ากับได้แล้วถ้ายิ่งเกดขยายแฟรนไชส์ไปมากขึ้นเท่าไหร่ทั่วโลกหรือทั่วประเทศไทย ประชากรแต่ละคนมีรายได้เพิ่มค่า จี ดี พี ประเทศก็จะเพิ่มไปด้วย รายได้ครัวเรือนของแต่ละคนก็จะเพิ่มไปด้วย ดีไหมคะ เราได้ทำหลายอย่างนะ ทำบุญนะคะ ให้กับครอบครัว ทำบุญให้กับประเทศชาตินะคะ แล้วก็ยังสร้างธุรกิจให้เขาอะมีความแข็งแรงในครอบครัวเขานะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองเนาะ วันนี้เราก็มาใช้ระยะเวลากันพอสมควรละนะคะ เดี๋ยวเกดต้องขออนุญาตเข้าไปข้างใน เพราะว่าตรงนี้แดดมันแรงมาก ตาหยีมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่อยากรบกวนคนในร้านกาแฟมันเสียงดังเนาะ เราก็จะเข้าไปคุยกันข้างในต่อนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปสอนในห้องกลุ่มปิดอีกนะคะ อยากจะให้ mindset สำคัญค่ะวันนี้ ในวันที่เราอ่ะยังหลงทางอยู่ เรายังเลือกไม่ได้อยู่นะคะ วันนี้อยากให้ทุกคนแบบเฮ้ย จิ้งจกทักอ่ะ อ่ะ จิ้งจกทัก ทำไมคนมาทำคาวันเยอะจัง ทำไมคนมีรายได้จากคาวันเยอะจัง เขาทำยังไงกันนะ อยากให้แบบปิ้ง คิดสักนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ <coughs> รู้จักใครที่ทำคาวันนะคะ รู้จักเอมมี่ รู้จักจินนี่นะคะ รู้จักพี่เมย์ รู้จักใครอีกนะคะ สามารถไปถามข้อมูลส่วนตัวเขาได้เลย เดี๋ยวเขาอะจะเป็นคนที่ให้คำตอบกับพวกเราแบบมืออาชีพนะคะ วันนี้เกตไปละนะคะ แล้วก็ใช้เวลามาพอสมควรละนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย